พี่น้องครับน่าทึ่งมากนะครับแค่ครึ่งชั่วโมงกว่าๆผมกำลังจะใส่ฟืนครับเปิดเตามาคายแก๊สแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกันในช่องจ่าบอยเจบีนะครับ เช้านี้ผมจะมาทดสอบเลยนะครับเตา แฝดนะครับแฝดเทอร์โบคู่ตัวนี้นะครับผมจะเผากับไม้จะบก ที่ เอาแบบว่า น่าจะประมาณเดือนเดือนกว่าได้นะครับไม้กระบอกที่ค่อนข้างไม่ใหญ่มากจนเกินไปนะครับประมาณเท่าแขนบ้างเท่าขาบ้างหลายๆท่อนนะครับตอนนี้ผมจะเผา เอาแบบ จริงๆจังไปเลยแต่ผมมั่นใจว่ามันน่าจะเผาสุกนะครับ ยังไงก็ขอ test ระบบก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมยัดฟืนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมปิดฝาและจะทำการเผาให้ดูเดี๋ยวดูกันเป็นระยะระยะนะครับผมเดี๋ยวผมจะปิดฝานะครับใส่น็อตเข้าไปทีละตัวใช้เวลานิดนึงนะครับถ้าเครื่องมือเราไม่ อำนวยความสะดวกไม่พร้อมก็อาจจะช้าหน่อยผมก็จะใช้สว่านมายิงเข้านะครับ ใส่หัวบล็อกเข้าไปนะครับเพื่อให้เกิดความรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวยึดสัก สองตัวบน ตาเคยเผาตาเคยเผาแต่เตาดินนะครับ วันนี้จะทำแบบ ให้สะดวกตาขึ้นให้เผาแบบนี้เลย แต่ไม่ต้องขันแน่นนะครับพี่น้องเอาแค่เบาๆก่อน ก็ โอเค ครับผมก็หยิบหยิบจับจับเซรามิกไฟเบอร์นะครับจากเตาที่กำลังซ่อมแซมอยู่เนี่ยมาใส่วางไว้ก่อนนะครับเพื่อให้ มัน เก็บความร้อนนะครับ แต่ยังไม่ได้หุ้มเต็มร้อยนะ อ่ะมาใส่ไฟเลยนี่ เล็กนิดนึง ก็ใส่ฟืนเข้าไปให้เต็มที่เลยนะครับในชุดแรก <coughs> เอาไปเลย ให้มันติดก่อนแล้วค่อยยัดฟืนใหญ่ๆเข้าไปนะครับ ไม้ส่งไม้สดเนี่ย ไม้ยางยังสุดๆอยู่เลยนะครับพี่น้องใส่ได้นะครับใส่ได้ เพราะความร้อนมันสูงมันก็จะเผามันเอง ฟืนจะยาวไปนิดนะอาจารย์ จะยาวไปนิดนึงเนี่ย เพราะห้องห้องเรามันเล็กเราปิดปิดไฟเบอร์วางๆไว้เฉยๆนะครับ ไม่ได้รัดไม่ได้อะไรเอาแค่วางๆประกบกบไว้เฉยๆเผื่อมันจะร้อนดีมากกว่าเดิมนะครับ ข้างหน้าเราก็ไม่ได้หุ้ม มานี้ โดยรอบนะครับ ท้ายก็ยังไม่ได้หุ้มนะครับ ห้องเชื้อเพลิงก็ปิดพี่น้องครับน่าทึ่งมากนะครับแค่ครึ่งชั่วโมงกว่าๆผมกำลังจะใส่ฟืนครับเปิดเตามาคายแก๊สแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยครับเข้าเส้นชัยไปเรียบร้อยนะครับ คายแก๊สเป็นที่เรียบร้อย ผมว่าจะใส่ฟืนซะหน่อย เนี่ยครับตอนนี้ที่มองเห็นนะครับไฟที่มันพวยพุ่งลงมาจากข้างบนนะครับ สังเกตดีๆนะครับไฟมันพวยลงมาข้างบนออกจากช่อง ช่องอากาศช่องเทอร์โบมันนะครับไหลออกมา โอ้โห อะไรจะเร็วขนาดนั้น แค่ครึ่งชั่วโมงกว่าไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงผมกะกะจะเดาไว้ว่าเอานะผมให้เตาตัวนี้ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงคายแก๊สแน่นอน และก็ลงมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมปิดเตาเลยนะครับปิดเตาเราดูเตามันจะแดงแล้วก็แต่มองไม่ค่อยเห็นนะพี่น้องแต่ว่าผมผมมองด้วยตาเปล่าตรงนี้คือรู้เลยว่ามันเป็น แก๊สแก๊สพุ่งลงมานะครับ แก๊สพุ่งลงมาฟืนจะดำ จากประสบการณ์นะฟืนมันจะดำแล้วก็แก๊สพุ่งลงมาอย่างนี้นะครับ แก้วเลยแก๊สนะครับแก๊สแรงมาก สุดยอดนะครับ โอ้ แรงแรง ครับผมหลังจากเมื่อคืนที่คายแก๊สนะครับ เช้านี้ผมจะมาเปิดประตู เตาให้ดูกันนะครับว่าถ่านมันจะสุกไหม นะครับ ผมต้องใช้เครื่องมือช่วยนะครับไม่งั้นนั่งขันตายเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยคิดค้นกันทำฝาที่มัน สะดวกกว่านี้ก่อนนะครับเราทดลองก่อน น็อตสิบแปด สิบเก้าตัว สู้ อ่าอันนี้คา มันเปื่อยนะครับรอยเชื่อม รอยเชื่อมหลุด ความร้อนสูงมากมันเชื่อมไม่อยู่ เดี๋ยวต้องหาวิธีใหม่ครับ อันนี้ต้องใช้ เอ่อ ประแจขันนะครับ น็อตมันคานั่นอันนี้ก็หลุด <laughs> สองตัวเลย ตัวเมียหลุดนะครับ เอาตัวเมียหลุดนะหลุดอีก เวรกรรม ฮะหลุดอีก หลุดไหมตัวนี้ เดี๋ยวต้องหาหาจุดมันให้ได้ครับว่า ผมจะแก้ไขยังไงดีว่า ทำให้ฝามันไม่ไม่มีปัญหาเรื่องน็อตนะครับ อาจจะขันภายนอก เชื่อมข้างนอกเอาให้ตัวกดเอานะครับใช้ตัวกดเอา เดี๋ยวค่อยมาคิดกัน ตอนนี้ เอาตามมีตามเกิดไปก่อน หลุดหมดเลย อ่าโอเคเดี๋ยวขออนุญาตตัดน็อตแป๊บนึงนะครับโอเค ตัดแล้วครับ นี่เรามาเปิดดูเลยแล้วกัน แทนแทนแทนจ้าเอ โอ้โห ไม่สุกไม่รู้จะพูดไงนะครับนี่ครับถ่านชาโคไม้กระบอก ครับ นี่ครับเปลือกเป็นเปลือกนี่คือข้อแตกต่างที่ผมพยายามบอกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับว่ามันเป็นอย่างนี้นี่ครับคือไม้แตก นี่ครับเปลือกเป็นเปลือกเลยนะครับ เคาะเหล็กก่อน <laughs> มันแข็งนะครับไม้กระบอกแข็งมากนี่ครับ สุกนะฮะไม้กระบอก แต่ว่า ต้องให้มันแห้งจริงๆนะครับพี่น้องถ้าไม่แห้งเนี่ยผมก็จะพูดทุกคลิปเลยว่าให้มันแห้ง มันแข็งนะครับแข็งแต่สุกนะแข็งมากเดี๋ยวผมต้องเคาะ โอ้ มันไม่เหมือนไม้กระถินนะครับพี่น้อง ไม้กระบอก เมื่อสักครู่ คุณตาแกมาแกก็ขอ อยากได้ตัวอย่างไว้ให้ชาวบ้านดู <laughs> นี่ครับเปลือกมันเป็นเปลือกเสี้ยนมันเป็นเสี้ยน อย่างคนที่บอกผมว่าอ่ามันแตกต่างกันยังไงมันไม่แตกต่างกันเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมอยากให้ดู เปลือกมันเหลือเปลือกนะครับและไม้เล็กเราสามารถทำได้ นี่อย่างนี้นะครับ ไม้กระบอกสวยสวยมากออกมันเลยนะครับ เปลือกเราเหลือ นี้เราก็สามารถจำหน่ายได้เลยประมาณนี้นะครับ โอ้โหตัวนี้ มันแผลบเลย <laughs> ดูสิครับ เงาเลยนะฮะ นี่คือถ่านชาโคจากไม้กระบอกนะครับหนึ่ง ตัวเนี้ย ผมเผาไม้กระบอกจากการที่เอาเตาใหญ่ไปอุ่นหมายถึงไล่ความชื้นแล้วนะครับมันไม่ได้แห้งโดยตรงนะครับผมผมใช้วิธี ลองลองดูลองดูเตาใหญ่ดูว่ามันจะสุกไหม นะครับจนมันออกมาแบบค่อนข้างสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงแต่ถ้าผมปล่อยไว้อีกประมาณทักสองสัปดาห์ หรือวันที่สิบห้าสิงหาคมเนี่ยตอนนี้วันนี้วันที่สามสิบสิงหาเนาะเอ้ยสามสิบเอ็ดสิงหาเอ้ยกรกฎาคม อีกประมาณวันที่สิบห้าเนี่ยผมสามารถเผาได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องรอให้มัน ต้องมาอุ่นให้มันแห้งแบบธรรมชาติก็จะใช้เชื้อเพลิงที่น้อยลง นะครับนี่ครับ สุกตัวนี้ก็ จริงๆแล้วก็เอาไปขายได้เลย นะครับบางคนก็อาจจะชอบ ไม้กระบอกนะครับมีเงาแวบเลยนะครับมันแผลบเลย นะครับ โอเคนะครับผมเตาตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเตาที่ได้ประสิทธิภาพค่อนข้าง ดีเยี่ยม ส่วนข้อแก้ไขนะครับผมจะต้องแก้ไขเรื่องพวกน็อตนะครับน็อตเนี่ยผมใช้ตัวเมีย นะครับตัวเมียเนี่ยเข้าไปอยู่ข้างใน แล้วก็เชื่อมแปะติดซึ่งซึ่งการเชื่อมผมมองไม่ค่อยเห็นทีนี้ถ้าจะให้เชื่อมอยู่จริงๆเนี่ย ผมจะต้องเอาฝา ฝาพวกนี้นะครับตัวเหล็กฉากเนี่ยประกบเชื่อมติดกันให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาเจาะแล้วก็เชื่อมยึดน็อตตัวเมียข้างในอันนั้นน่าจะทำให้ ให้อยู่นะครับเพราะว่าอันนี้ผมผมแหย่ตู้เชื่อมเข้าไปนิดเดียวเองมันแหย่ได้ข้างเดียวนะครับมันก็เลยไม่อยู่ มันก็ต้องมีข้อแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการประสิทธิภาพในการเผาไหม้ ทั่วไปโอเคแล้วนะครับนี่ สุกสวยงามนะครับไม้กระบอก เงาเลย ผ่านแล้วนะครับ ตัวนี้ผมก็จะเป็นตัวตัวตั้งเอาไว้ให้พี่น้องที่จะเข้ามาชมแต่ละวันแต่ละวันนะเขามาดูกันว่า ไม้เราเผาแบบนี้มันเป็นยังไงมันแตกต่างยังไงกับเตาดินของฉันอะไรประมาณนี้คนเฒ่าคนแก่จะได้เห็นนะครับ จะได้รู้ว่า ไม้กระบอกเนี่ยเล็กขนาดนี้นะครับเราก็เผาได้ นี่คือเมื่อคืนผมก็ไลฟ์สดไปในในทางเพจนะครับว่าพี่ๆเพื่อนๆถามมาว่ามันแตกต่างกันยังไงแล้วก็บางคนบอกว่าไม่ต่างกันอ่านี่ที่มันต่างนะครับเสี้ยนท่านเห็นเสี้ยนไหม เสี้ยนเล็กๆเนี่ย มันเข้าไปยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับพี่น้องนี่ เนี่ยมันคงสภาพเหมือนเดิมทุกอย่าง ดังนั้นเราจะได้ฟืนที่เนื้อเต็มๆกลับมา กรณีไม้ใหญ่ก็ตามแต่ถ้ามันแห้งจริงๆเนี่ยยังไงก็ได้ได้เนื้อกลับมาแน่นอนในการที่สูญเสียเราสูญเสียภัยห้องเชื้อเพลิงนะครับในการเผาตัวนี้เราไม่สูญเสียนะครับไม่มีหมอกไม่มีหงอกไม่มีขาวขึ้นให้เห็นเลยนะครับ ไม่มีขี้เถ้าเอาง่ายๆ เดี๋ยวผมล้วงเข้าไปข้างในนะครับตัวที่ใกล้ปล่องนี่ยิ่งร้อนจัดทีนี้ว่า ตัวเตาคู่แฝดสี่เนี่ย ผมจะทำเป็นสองปล่องเลยต่อตัว นะครับมันเข้ามาลักษณะย่นแบบนี้มันก็ออกมาย่นแบบนี้นะครับ ให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ท่านจะได้แยกแยะออกว่าเอ๊ะทำไมมัน มันต่างตรงไหนเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาทำ ให้ดูว่าเผาถ่านเตาดิน กับถ่านชาโคเนี่ยให้ดูสองแบบท่านจะได้เห็นความแตกต่างแบบชัดเจนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องจากลาพี่น้องไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสำหรับเตาตัวนี้ การแก้ไข ระบบการ ปิดฝาเท่านั้นเองนะครับคงไม่ยากไม่ยาก ง่ายๆผมอาจจะเลาะพวกนี้ออกมาเลยก็ได้เลาะออกมาเลาะออกมาแล้วก็มาเชื่อมใหม่ นะครับเชื่อมเหล็ก น็อตตัวเมียข้างในหรือไม่ก็อาจจะต้องใช้ตัวผู้อยู่ข้างในเลยอะไรประมาณนี้แต่ว่าการใส่ฝามันจะค่อนข้างลำบากนะครับ โอเคจากลาพี่น้องไปก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ เจริญพร